สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ออกมารีวิวนอกสถานที่นะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋มาเปิดบูธอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะนำรถมาโชว์ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จ๊ะเอ๋จะพามาดูนะคะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ รุ่นที่ลูกค้าอยู่ด้านหน้าของลูกค้านะคะ จะเป็นในเรื่องของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวที่ลูกค้าเห็นเป็นสีด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสี สีส้มนะคะ ตัวนี้เพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นสีส้มค่ะ ตัว Everest ค่ะ เราจะนำมาโชว์อยู่ที่ สอง รุ่นย่อยนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ จะเป็นเกียร์ สิบ สปีด และก็ หก สปีด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะพามาชมนะคะ ว่าตัว หก สปีด กับ สิบ สปีด ต่างกันยังไงนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟเป็น อ่า เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมาดูในเรื่องของความต่างทางด้านนอกนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของตัวไฟหน้านะคะ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นไบเทอร์โบนะคะ ต่างกันที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแล้วก็ในเรื่องของตัว นี่เลย นะคะ เจ๊พามาชมก็คือ ในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่ตัว หก สปีดไม่มีนะคะ ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ ขนาดยางก็มีเท่ากันนะคะ แล้วก็ตัว สิบ สปีดเนี่ย ก็คือจะมีในเรื่องของตัวเรดาร์ ในเรื่องของการจับนะคะ จับในเรื่องของวัตถุนะคะ อันนี้ก็คือตัว สิบ สปีดมีนะคะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันนะคะ ตัวนี้เนาะ ภายนอกอาจจะแบบ ดูไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ก็คือจะต่างกันเรื่องของเรื่องไฟในเรื่องของตัวระบบนั่นเองนะคะ ระบบเรื่องความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวขับสองจะไม่มีคำว่า สี่คูณสี่ นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวขับสี่ค่ะ จะมีโลโก้คำว่า สี่คูณสี่ นะคะ เป็น Wildtrak นั่นเองเนาะ เห็นไหมคะว่าไฟต่างกันนะคะ มาดูอีกรุ่นนะคะ ที่ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak ที่เจ๊เอ๋ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ออโต้เนาะ สังเกตไหมคะ ไฟ ไฟจะไม่เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของไฟเนาะ ไฟตัวนั้นจะเป็นตัว Matrix แอล อี ดี นะคะ แล้วตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ตัวที่เตือนในจุดอับสายตานะคะ อันนี้จะไม่มีเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวออโต้ สิบ สปีดจะมีนะ ตัวนี้ก็ราคาค่าตัวของน้องเขาก็จะอยู่ที่ ราคาค่าตัวของน้องก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ลูกค้าชอบเป็นตัว สิบ สปีด หรือ หก สปีด ก็โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับจ๊ะเอ๋ได้นะ มาดูอีกรุ่นนะคะของเราก็คือจะเป็นในเรื่องของ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ ในตัว Next Gen นะคะ จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ตัวที่โชว์อยู่จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือตอนนี้จ๊ะเอ๋จัดโปรจะอยู่ที่ ดาว ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมแต่งนะคะ ในเรื่องของ detail รายละเอียดลึกๆนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะ รีวิวเป็นคันๆให้เนาะในคลิปถัดไปนะคะ อันนี้คือพามาชมว่าเอ๋มาออกบูธแล้วมีรถอะไรให้โชว์บ้างนะ นี่เลยค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่นำมาโชว์ก็จะเป็นเรื่องของตัว Everest นะคะ ตัว สิบ นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้ากำลังมองหารถไซส์ครอบครัวนะคะ ทักเข้ามาได้เลย จะเข้ามา test drive หรือจะให้เจ๊เอ๋นำรถไปให้ test drive ที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ขอพื้นที่อยู่ที่กรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ ถ้าไปไกลมากเจ๊เอ๋ก็ไม่สามารถที่จะขับไปไกลได้ขนาดนั้นนะคะ เต็มที่ก็กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะจะอยู่ที่ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะว่าตอนนี้รถรอนานไหมรอไม่นานนะคะสำหรับตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เนาะวันนี้ก็พาชมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเจ๊เอ๋จะ พามาดูนะคะว่า ภายในลึกๆเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่แวะมาให้ชมว่าเรามีรถอะไรมาโชว์ที่บูธนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะท้ายคลิปนี้ก็เจ๊ก็ขอรีวิวคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาเข้าไปดูลึกๆภายในตัวรถนะคะ แล้วก็ในเรื่องของออปชั่นแต่ละรุ่นนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันนี้เวลาเอ๋น้อยอะค่ะ ก็เลยแบบรีวิวแบบสั้นๆให้ลูกค้าชมนะคะ ก็เจ๊ก็ขอฝากในเรื่องของช่อง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เอ๋ด้วยเนาะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมในเรื่องของคลิปของเจ๊เอ๋เนาะ วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด